ลงด้านล่างนะคะเชิญค่ะ เชิญเลยนะคะ เช็คความละเอียดอีกรอบ
เนิร์ดขอขอบพระคุณ เวทีการประกวด และผู้สนับสนุนเวทีการประกวดแห่งนี้ และขอแสดงความยินดีล่วงหน้า กับผู้ที่จะได้รับตำแหน่งธิดาจำแลงเจ้าพ่อหลักเมือง ต่อจากเนิร์ดในค่ำคืนนี้ ขอบพระคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องเนิร์ดค่ะ โอเคค่ะ เรามาสัมภาษณ์น้องเนิร์ดกันนะคะ
ค่ะ
น้องเนิร์ดยืนหน้าๆเลยค่ะ เดี๋ยวสัมภาษณ์นิดนึงเนาะ อุ้ยตายแล้วไม่อยากยืนใกล้คุณพี่ไปก่อนค่ะ สวยเหลือเกินนะคะ
สวยมากๆเลยนะคะ
อันนี้ไม่ต้องบอกผู้ชายเลือกนะคะ ผู้ชายเลือกถูกค่ะ นะคะ น้องเนิร์ดสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์น้องเนิร์ด น้องเนิร์ดตอนได้ตำแหน่งปีก่อนรู้สึกอย่างไรคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่าการที่จะได้รับตำแหน่งเวทีแห่งนี้นะคะ นับเป็นเกียรติกับชีวิตของน้องเนิร์ดนะคะ เพราะว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีทรงเกียรติ
ค่ะ แล้วชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างคะ
ก็เปลี่ยนไปนะคะ ยิ่งกว่ากราฟที่พุ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าเนิร์ดได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์คลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้รับการเปลี่ยนชีวิต
ค่ะ
นั่นก็คือเปลี่ยนแปลงผ่าตัดแปลงเพศนะคะทำให้ชีวิตของเนิร์ดได้เป็นผู้หญิงอย่างสมบูรณ์แบบ
ค่ะ ค่ะ
ได้รับรางวัลเป็นพรีเซนเตอร์แล้ว แล้วก็มีงานมากมายนะคะ
ค่ะ
ทั้งในวงการบันเทิงและนอกวงการบันเทิงค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ได้ตำแหน่งเวทีใหญ่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ตำแหน่งอะไรคะ
ได้รับตำแหน่งรอง1 Miss ACDC ปี 2011 นะคะ แล้วก็ได้รับตำแหน่ง
ค่ะ
Miss Perfect Angel นะคะ เป็นรางวัลเป็นเวทีประกวดนะคะ เพื่อทำบุญนะคะ จัดหารายได้นะคะ ไปมอบให้กับวัดพุทธประทีปที่สหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เนิร์ดเป็นตัวแทนนะคะ
ค่ะ
ที่จะไปมอบเงินถึงวัดที่สหรัฐอเมริกาเลยค่ะ
ค่ะขอเสียงตบมือให้น้องเนิร์ดหน่อยค่ะ แล้วมาถึงตอนนี้อยากขอบคุณกับท่านคณะกรรมการผู้จัดงาน แล้วก็อยากขอบคุณศาลเจ้าพ่อหลักเมืองไหมคะ
ค่ะเนิร์ดนะคะก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ได้จัดงานดีๆแบบนี้นะคะ ได้เปิดโอกาสให้สาวประเภท2อย่างเรานะคะ ได้มาแสดงความรู้ความสามารถและศักยภาพนะคะ และสิ่งสำคัญนะคะ เนิร์ดอยากให้มีงานดีๆอย่างนี้จัดขึ้นอีกทุกปีนะคะ เพื่อที่ทำให้เรานะคะมีจุดยืนในสังคมเนิร์ดขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ อยากบอกอะไรกับศาลหลักเมืองไหมคะ ที่เราเกิดมีงานนี้ได้เพราะศาลหลักเมือง
ค่ะ
ค่ะ
ก็ ถ้าจะให้เนิร์ดบอกนะคะสิ่งที่เนิร์ดบอกนั้นคงไม่สามารถบอกเป็นคำพูดได้มากมาย สิ่งที่เนิร์ดสามารถทำได้นั่นก็คือกราบไหว้สักการะนะคะ เพราะว่าศาลหลักเมืองเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้น้องเนิร์ดดังๆอีกครั้งค่ะ สวยสดงดงามสมกับตำแหน่งมากนะคะ ค่ะ ขอบคุณน้องเนิร์ดค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมีการโชว์